คำว่าเข้าใจตรงใดนะครับคอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าผมอธิบายให้บ่หมดนะครับเพราะว่าคลิปมันยาวครับถ้าฝนอีหลีมันเป็นชั่วโมงครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ก็ยังบ่ถือว่ายังบ่เข้าคักไปมืดครับ ฝนมิดเป็นมืดครับพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ครับ มี FC ท่านหนึ่งครับ บอกว่า ฝนมีดให้เบิ่งเลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมา ลับมีดกรีดยาง ให้ FC พี่น้องนะครับได้เบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ครับอุปกรณ์ของเราก็จะมี หินหยาบ ขนาดกลางครับมัน600หินกระจักมดเลยนะครับพี่น้อง มันจะเป็นหินละเอียด นี่สำเร็จนะครับ กับเศษหิน นะครับเศษหินหยาบหยาบที่สุดครับนี่ ตอนแต่งหน่อใหม่ครับผมบริไซนะครับเพราะว่าผมแต่งหน่อมันได้แล้วครับพี่น้อง นะครับ หน่อมันก็ จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ผมบริเฮ็ดหน่อยาวครับ ถ้าเฮ็ดหน่อยาวหลายมันสิจกหน้ายางครับ คือว่าง่ายมันจะบาดนะครับ ผมจะเฮ็ดใส่มือผมนะครับ มีดนี้ผมก็แต่งเอานะครับ อันนี้มันเป็นด้ามของแมคโครครับ มันหนักดีครับผมเรามาปาดอัน มีด ยี่ห้ออย่างนี้พวกครับนี่ นะครับยี่ห้อ นี่นะครับเอามาเชื่อมใส่ครับแต่งใส่มือตัวเองครับพี่น้อง เดี๋ยวไป เบิ่งวิธีการฝนกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก่อนจะไปฝนก็ เราต้อง รับ เอาหินมาถูหินให้มันแบบ ค่าเหลี่ยมตัวนี้ออกครับพี่น้อง นี่ ให้มันกลมได้ลักษณะแบบเป็นร่องของมีดเขาเลยครับ ถูเพราะว่าอันนี้ผมถูแล้วครับมัน เป็นร่องกลมแล้วครับ เดี๋ยว แล้วเราก็สำหรับมือใหม่นะครับนี่ครับ ผมกับโบเมนเซียนนะครับแต่ว่ามาแชร์ประสบการณ์ที่เคย ฝนมีดมาครับนี่ครับ ถ้าเอานี่ครับเอาลงมันจะถือกับพอดีกับร่อง นี่ครับ อันดับแรกเขาก็ฝนถูเอาร่องมันก่อนครับว่าจะเอาซ้ำใด ถูไปเรื่อยๆครับจนอันที่เราแบบพอใจแล้วครับว่าอยากได้ร่องสำนี้นะครับ เฮาถูแล้วเฮาก็มาเฮ็ดนอนะครับบัดนี้ นอผมแนะนำให้บ่ต้องเฮ็ดยาวนะครับ เฮ็ดยาวแล้วมันจะบาดครับ มันจะ แบบ กึ่งมีดบ่อยู่นะครับ มันสะบัดหน่อยนึงมันก็เข้าแกนแล้วครับ ถ้านอมันสั้นไปสิโอกาสเข้าแกนมันก็น้อยกว่ากันครับพี่น้อง จากเขาถูร่องแล้วเราก็มา ถูทางข้างนะครับถูไปเรื่อยๆถูข้างนี้นำครับพี่น้อง ให้มันได้เป็นนอออกมาไปสิครับ อันนี้ก็ถูคือกันครับถู แล้วก็มาถูข้างทางนี้ครับจนมันได้เหลี่ยมได้ทรงมันได้แบบเฮามักเลยครับต้องการละ แล้วเราก็มาลงหิน ละเอียดครับพี่น้อง หินละเอียดนี่ก็คือกันครับพี่น้อง เดี๋ยว หินละเอียดนี่ก็มาฆ่า ให้มันกลมอีกครับ ให้มันพอดีกับอัน นี้ผมเฮ็ดกลมไว้แล้วครับนี่ ให้มันพอดีกับอันร่องมีดเราเลยครับ <coughs> นี่นะครับ เพราะว่าเราแตกอัน นั้นเราแต่งได้มันครับเราพอใจละบัดนี้เรามาลงละเอียดนะครับพี่น้อง ถูไปเรื่อยๆครับ ถูใช้ร่องมันเลยครับ ถ้ามันแต่งได้แล้วถูบดนครับพี่น้อง อันนี้รวบรัดตัดตอนออกมาเลยครับ คือแบบว่าคาซีเอสแบบรายละเอียดหลายคลิปมันจะยาวครับพี่น้อง ถูไปเรื่อยๆครับ ถู ง่ายๆครับถูให้มันเลื่อมนะครับ เดี๋ยวฝนแล้วผมจะเอาไปตัดกระดาษให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับเด้อครับ ถูข้างนั้นข้างนี้ครับเพราะว่าร่องมันเฮาเอ็ดได้แล้วครับ มันจะปริมาณ สำนี้แหละครับ นอมันก็สิบ่ยาวปานใดครับ ครับถูข้างนี้นะครับพี่น้อง ถูพุงมัน ถูข้างเดียวก็ไม่ได้นะครับ ถูแต่ทางนี้ลายมันจะ <coughs> พุงมันจะกัดเอาหน้ายางครับ ต้องสโลปข้างนี้ลงนำครับพี่น้อง สโลปข้างนี้ลงนำครับพี่น้อง นี่ครับ ข้างทางนี้ก็ ถู อยากให้มันกลมก็ต้องถูไปสิครับลายนี้นะครับ นี่ครับเห็นนอมีดไหมครับ แต่ว่าเห็นบางลายก็บ่ดีครับ เวลาเจอยางเท่านะครับ มันเป็นถึกตา มันจะบินง่ายครับ ถูพอให้มันลบเหลี่ยมมันลบ พวก หิน หยาบออกครับพี่น้อง ถูลายนี้นะครับ คือให้มันกลมนะครับ นี่ครับถูทุกส่วนครับทางนี้ก็ถูคือกันครับพี่น้อง มันจะประกอบกันไปหมดเลยครับ อธิบายแบบสั้นๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับ นี่นะครับถูไปเรื่อยๆครับทางนี้ก็ได้ เพราะว่าฝนมีดนี่ เพื่อจะฝนให้มันเข้านี่ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับถ้ามันเข้าแห้งเห็นไหมครับนี่มันจะมีตุ่มของ เป็นตุ่มของอันหินนี่ออกครับ ถือว่ามัน เริ่มเข้าแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถูเป็น อะไรให้เบิ่งครับว่ามันโดนครับเดี๋ยวผมจะ ทำการรี นอมันก็ต้องลดสโลปเข้าไปครับ <coughs> เพื่อบ่ให้มัน จกหน้ายางครับสโลปเข้าไป นี่นะครับถูไปเรื่อยๆครับ ข้างในนี่ก็ถูครับ ถูด้านเดียวไม่ได้ครับต้องถูสองข้างสิครับ ถ้าพุงมันยังกัดคันแนบมีดเข้าไปพุงมันกัดเราต้องสโลปทางนี้หลายครับพี่น้อง เพื่อคนกรีดใหม่นะครับเขาจะแนบมีดนะครับ คันแนบเข้าไปหลายพุงมันจะกัดเอาก็ได้ครับ ต้องสโลป ให้มีดมันดีดออกนะครับ ขณะอธิบายจากกล้องอาจจะบ่เข้าใจนะครับ ต้อง มาเรียนด้วยตัวเองเลยครับนี่ นอมันก็เอา อันนี้ให้มันเป็นร่องนะครับโอ้โห ครับ ถูใส่ร่องมันนี่นะครับ มันจะได้เข้าทั้ง ผมไม่ได้มักนอแหลมครับนอมันจะเป็นคือว่าง่ายนอมีดผมจะเป็นแบบเล็บนี่แหละครับ ครับ นี่ครับจับตั้งหินกับประมาณนี้นะครับพี่น้อง ผมกะองศาบ่ถึงครับนี่ ตั้งลักษณะคล้ายๆแบบนี้แหละครับนี่ ฝนทั้งสองทางครับพี่น้อง ถูให้มันเลื่อมมาแล้วครับ พอมีดมันแต่งได้แล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมันจะไปเอาให้เบิ่งครับ เดี๋ยวมันเข้าแล้วจะเอามาปาดกระดาษให้เบิ่งครับพี่น้อง ครับทดสอบข้อเล็บเบิ่งครับว่ามันเข้าบ่ครับ ถ้ามันยัง ตุลุยตุลุยอยู่กะ ฝนไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้โห ตามหมด นี่ครับจะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ โอ้พี่ครับก็เล็บ ตึ้งตึ้งตึ้งครับ ไปเบิ่งตอนตัดกระดาษเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาไปมาดผ้าก่อนนะครับแล้วผมจะเอาไปตัดกระดาษให้เบิ่ง มันต้องเป็นผ้ายีนนะครับถู ไปครับ เดี๋ยวผมจะเอามีดไปมาดใส่ผ้านะครับใส่โซ่งยีนผ้ายีนแล้วผมจะไปตัดกระดาษให้เบิ่งว่าความเข้ามันสำเร็จความคมมันสำเร็จครับพี่น้องนี่นะครับมือคู่มือนี่บ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปใส่บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกะ นี่นะครับพี่น้อง ยาก พอลูกอ่อนครับพี่น้อง ยุ่งกัดบ่ลูกละเดี๋ยวผมจะเอาไปมาดผ้าให้เบิ่งแล้วผมเอากระดาษมาตัดให้เบิ่งครับพี่น้อง ไปกันครับ
กางเกงยีนกางเกงยีน ส่งผมนี่แหละครับ นี่ครับเอาถูไปเรื่อยๆครับ เขาเอื้อนว่ามาดผ้าครับนี่ เอานอนถูถูนะครับ อาจจะบ่เห็นนะครับเดี๋ยวถอยกล้องออกมาอีก นะครับ โอ้ นะครับเอานอมันถูไปสิครับ ข้างก็เอาถูไปสิครับ ถูสภาพยีนนะครับมันถึงเลื่อมครับพี่น้อง ก็เล็บตึงๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวทดสอบเอากระดาษมา นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะปีกทางนี้กรีดให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ นี่ครับ พี่น้อง ฝนมีดจนมืดครับพี่น้อง เดี๋ยวทดสอบตัดกระดาษ ให้เบิ่งครับพี่น้องครับ จนมืดจนค่ำครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาทางปีกมาเลยครับตัดให้เบิ่งครับพี่น้อง ทดสอบจนมืดจนค่ำ นี่ครับทดสอบความคมของมีดนะครับพี่น้อง กระดาษมันบ่นิ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ค่ำแล้วครับพี่น้องฝนมีจนมืดจนค่ำพี่น้อง จนมืดจนค่ำครับยังเอาเต็กอยู่ครับพี่น้องฝนมีด FC ขอมาครับ แต่ผมอธิบายไปอาจจะบ่เข้าใจนะครับถ้าบ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าค่ำครับนี่ครับทดสอบนอด้านในครับนี่